บ้านเดี่ยวชั้นเดียวพร้อมที่ดิน 63 ตารางวา ตำบลบ่อพง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใกล้ชุมชนวัดเกาะแก้วกัสตาราม บ้านอยู่ต้นทางห่างจากถนนใหญ่เพียง 50 เมตร ใกล้กับทางหลวงสายเอเชียหมายเลข1 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา บ้านเดี่ยวชั้นเดียว ขนาดของที่ดิน 63 ตารางวา ด้านหน้ากว้าง 15 เมตร ด้านข้างลึก 15 เมตร ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัว 1 ห้องเก็บของ และ 1 ที่จอดรถ ด้านหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ บ้านติดถนนคอนกรีตกว้าง 8 เมตร รถสวนกันได้สบาย ห่างจากถนนใหญ่เพียง 50 เมตร ต่อเติมห้องครัว และที่จอดรถ มีรั้วคอนกรีตรอบบ้าน บ้านอยู่ต้นทาง ถนนกว้าง น้ำไม่เคยท่วม และไม่มีค่าส่วนกลาง เฟอร์นิเจอร์ของแถมได้แก่ เครื่องปรับอากาศ 2 เครื่อง ปั๊มน้ำและแท้งน้ำ ห่างจากถนนทางหลวงสายเอเชียหมายเลข1เพียง 500 เมตร ส่วนสถานที่ใกล้เคียงได้แก่ ตลาดชุมชนวัดเกาะแก้วกัสตาราม ตลาดสุวรรณเกลียวทอง โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา บ้านคนชราวาสนาเวศ ตลาดกลางการเกษตร ตลาดกินกุ้งเผา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลหันตรา สถานีรถไฟพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ราชการอยุธยา นิคมอุตสาหกรรมโรจนะอยุธยา นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคอยุธยาเป็นต้น ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ